สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีต่างๆในเรื่องเกี่ยวกับการขอพรบูชาองค์เทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับผมสำหรับแต่ละราศีนะครับวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีเมถุนนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 15 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมนะครับผมสวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 9,000 ท่านแล้วนะครับผมเกือบจะหมื่นท่านแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับกิจกรรมไลฟ์สดนะครับขอบคุณแฟนรายการดูดวงฟรีคนละ1คำถามในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับถ้าใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับส่วนสำหรับในกิจกรรมรายวันนะครับให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับดวงของชาวราศีเมถุนนะครับผมว่าเราควรบูชาขอพรองค์เทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดนะครับผมในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2565 นี้นะครับผมขอ ชาวเมถุนนะครับ ว่าควรขอพรบูชาเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใด ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2565 นี้นะครับผม โอ้พลังงานของชาวเมถุนนะครับผมพลังงานของชาวเมถุนเนี่ยหลักๆเลยนะครับผมคุณขอพรกับองค์เทพนารายณ์องค์เทพกฤษณะหรือองค์เทพพระพิฆเนศอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการงานได้เลยนะผมองค์รองลงมาก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักนะผมกับพระตรีมูรติหรือว่าองค์พระแม่ต่างๆนะผมแต่หลักๆของคุณเลยนะผมคุณจะเน้นหนักพลังงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมาไปในทางของพระนารายณ์เป็นหลักเลยนะผมเพราะไพ่ขึ้นมาเนี่ยมีแต่ตัวที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะผมจะทำให้การหน้าที่การงานหรือความปั่นป่วนอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ยมันเบาบางลงนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณไปขอพรองค์เทพในช่วงนี้นะไม่ว่าจะขอจากองค์พระนารายณ์หรือพระพิฆเนศหรือองค์อะไรต่างๆนะผมให้ขอเกี่ยวกับเรื่องการงานเลยนะโดยเฉพาะองค์เทพต่างๆองค์เทพองค์พระต่างๆนะผมพระนารายณ์พระศิวะพระอะไรต่างๆนะครับผมจะส่งเสริมโชคลาภบารมีเกี่ยวกับการงานให้คุณเป็นหลักเลยนะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับอาจจะเป็นดวงการงานนะที่ค่อนข้างจะมาแรงมากๆสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2565 นี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูให้นะครับว่าการงานของคุณจะพบกับสิ่งดีๆในด้านใดนะผมที่จะเข้ามาสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับขอสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุน ถ้าได้ไปไหว้ขอพรบูชาเทพ ขอพรเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับโดยเฉพาะองค์พระนารายณ์นะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ ความขัดแย้งต่างๆนะครับภายในองค์กรของคุณหรือว่าการที่ค่อนข้างจะมีปัญหาหรือว่าอะไรสิ่งอะไรต่างๆที่ไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าที่ควรนักนะครับผมเป็นแฮงแมนเนี่ยแปลว่าคุณก็ค่อนข้างจะมีปัญหากับการร่วมงานกับคนรอบข้างเป็นหลักนะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผมค่อนข้างจะมีคนขึ้นใต้น้ำหรือว่ามีปัญหาที่เกิดขึ้นอะไรบางอย่างที่คุณไม่สามารถควบคุมได้โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือว่าเกี่ยวกับลูกน้องอะไรต่างๆก็ตามนะผมจะมีทิศทางที่ค่อนข้างไปได้ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำอะไรที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะครับผมคุณได้รับการเริ่มต้นที่ดีด้วยนะผมความขัดแย้งภายในองค์กรอะไรต่างๆจะเบาบางลงนะครับถ้าคุณไปขอพรบูชาเทพโดยเฉพาะขอจากองค์เทพนารายณ์แล้วก็ขอเกี่ยวกับเรื่องการงานนะผมอะไรต่างๆที่คุณคาดหวังหรือรอคอยเอาไว้จะผลิดอกออกผลนะครับผมแล้วก็มีการเกณฑ์ของการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆเอาซะด้วยนะผมแล้วก็คุณมีเกณฑ์ที่จะชนะกับศัตรูหรือคู่แข่งอะไรต่างๆนะผมโดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมงานหรืออะไรต่างๆขึ้นใต้ลงใต้น้ำอะไรต่างๆก็จะหายไปนะผมแล้วคุณก็มีเกณฑ์ของการที่จะได้รับเป็นผู้ชนะนะผมได้รับชัยชนะเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะผมอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะผมอาจจะมีข่าวดีจากแดนไกลด้วยมาส่งเสริมอีกก็เป็นไปได้นะผมโดยเฉพาะถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับการติดต่อกับการติดต่อสื่อสารกับทางต่างประเทศหรือว่าค้าขายในแดนไกลก็ตามนะผมคุณจะมีทิศทางที่เจริญก้าวหน้าไปได้เป็นอย่างดีนะครับผมหรือแม้กระทั่งว่าถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับการ คนในเครื่องแบบเลยต่างๆก็ตามนะผมมีเกณฑ์ได้ขยับขยายมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะชนะกับศัตรูคู่แข่งอะไรต่างๆแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในองค์กรของคุณจะเบาบางลงด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าชาวราศีเมถุนจะได้รับสิ่งดีๆอะไรเข้ามาอีกนะครับ คุณมีเกณฑ์นะในการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าคุณทำงานพวกธุรกิจสีเทาแล้วผมคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำงานเกี่ยวกับสถานที่อโคจรหรืออะไรต่างๆที่มันไม่ได้ถูกต้องตรงเป๊ะนักก็จะมีเข้ามาส่งเสริมดวงบารมีของคุณด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็ในบางคนเนี่ยอาจจะแทบจะทำงานจนไม่มีเวลาที่จะไปไหนเลยก็เป็นไปได้นะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำงานในสายไหนนะผมในสายที่จะต้องติดต่อในแดนไกลหรือว่ากระทั่งทำงานเกี่ยวกับสถานที่อโคจรหรือว่าทำธุรกิจสีเทาๆก็ตามนะผมคุณจะมีเกณฑ์ที่มีความคืบหน้ากับการทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็จะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานโดยเฉพาะถ้าคุณคิดที่จะริเริ่มในการทำธุรกิจใหม่ๆก็จะดีมากๆด้วยเช่นกันนะครับผมถ้าคุณขอพร กับองค์เทพต่างๆนะผมแล้วก็เน้นไปที่หน้าที่การงานเลยนะก็จะทำให้เป็นผลบวกกับชีวิตในการทำงานของคุณมากๆนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายเพียงเท่านี้นะครับผมการทำนายเรื่องเกี่ยวกับการบูชาเทพนี่ผมก็จะทำนายสั้นๆนะครับผมเอาไว้แค่เป็นแนวทางนะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ถ้าใครที่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ